สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มี MRE ของทหารไทยนะครับผมของประเทศไทยของเราเลยนะ แบบดีใจมากนะที่ได้รีวิว MRE ของประเทศตัวเองนะครับเนี่ยครับทุกคนมีตราสัญลักษณ์ของกองทัพบกแปะไว้ด้วยนะฮะตรงนี้แล้วก็เขียนว่า Royal Thai Army นะครับตรงนี้เป็นเล็กๆนะแล้วก็มีธงประเทศไทยนะครับผมก็ถุงนี้นะฮะผมได้มาในราคาถุงละ 300 บาทนะครับทุกคนก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะก็แบบพอๆกันเลยกับMRE ของอเมริกานะครับเรื่องราคา MRE ของทหารไทยถุงนี้นะครับก็เขียนว่าแกงเผ็ดไก่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันสิครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะแล้วก็ในถุงนี้นะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอ้โห MRE ของประเทศตัวเองจำไปเลยโอเคครับทุกคนมาผมว่าเราพร้อมกันแล้วแหละนะฮะที่จะไปรีวิว MRE ของประเทศไทยถุงนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยมีมีดแล้วแล้วก็ ปาดออกมาเนี่ย easy นะครับMRE ถุงนี้ก็จะเป็นถุงแบบสีเขียวๆนะฮะทุกคนสีเขียวใสนะครับผมโอเคดึงออกมาโอเคเทออกมาเลยเทออกมาในนี้ก็หมดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นถุงแบบถุงพลาสติกธรรมดานะไม่ใช่ถุงซิปนะครับผมโอเคครับทุกคนและนี่นะฮะก็คือสิ่งที่ MRE ของประเทศไทยให้ผมมานะครับก็จะมีอยู่เท่านี้เลยนะอันดับแรกครับก็เป็นช้อนขอบคุณมากประเทศไทยที่ให้ช้อนผมมาด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับอันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลินะส่วนอันนี้ก็เป็น แกงเผ็ดไก่นะครับเอ้ยอันนี้ภาษาไทยอ่านได้เว้ยอันนี้ก็เป็นลูกอมนะครับรูปหัวใจนะครับ3เม็ดนะแล้วก็อันนี้คืออะไรน่าจะเป็น เป็นเครื่องดื่มไหมอันนี้ก็เป็นกาแฟนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น เจลลี่นะฮะใช่ไหมเจลลี่แบบรสสับปะรดนะครับแล้วก็มีพริกนะครับผมแล้วก็มี พริกน้ำปลานะก็จะมีประมาณนี้ครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะฮะที่ประเทศไทยให้ช้อนเรามาด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันควรเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะเพราะว่าแบบบางประเทศแบบมันไม่ให้ช้อนมานะครับทุกคนแบบประมาณว่าจะให้ผมกินยังไงเอามือจกล่ะโอเคมาครับอันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาชงกาแฟก่อนเลยนะนี่รู้สึกว่าจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปเลยนะฮะ ฉีกออกมาแล้วก็ทำการเทลงไปรู้สึกจะมี Coffee-mate มีน้ำตาลอะไรแบบปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะเป็นเครื่องดื่มอันนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรเดี๋ยวแกะมาดูนะครับเดี๋ยวรู้เลยนะนี่มับเขาให้แล้วก็ลองชิมดูครับว่าเป็นเครื่องดื่มอะไร น่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับเครื่องดื่มเราจะเอาไว้ด้านข้างก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ รู้สึกว่านี้จะเป็นเจลลี่นะฮะยศรสไอสับปะรดนะครับ pineapple นะครับสับปะรดเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆกับเจลลี่เป็นแบบนุ่มๆนะทุกคน กินเข้าไปดู ทุกคนอันนี้มันเป็นสับปะรดจริงๆเลยนี่หว่าไม่ใช่เจลลี่นะครับคล้ายๆกับมันเป็นสับปะรดแห้งครับทุกคนแบบเป็นอาหารแห้งนะแบบรสชาติอร่อยเลยนะผมชอบเลยเนี่ยโอเคครับต่อไปลูกอมนะเป็นลูกอมสีแดงนะครับรูปหัวใจใช่ไหมผมเคยกินตอนเด็กๆนะครับทุกคนเนี่ยครับลูกอมรูปหัวใจนะฮะลูกเล็กๆนะครับ ให้มา3ดวงหัวใจ ผมรูปหัวใจก็แซ่บดีนะครับทุกคนรสชาติเปรี้ยวหวานนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาแกะถุงนี้กันดูนะเขาเขียนว่าข้าวหอมมะลินะครับอู้ให้ข้าวหอมมะลิมาเลยเหรอเยี่ยมไปเลยโอเคแกะดูครับมับเขาให้เฮ้ยผมดึงออกมาได้ป่าวะเฮ้ยได้ทุกคนได้โอ้ นี่ครับเป็นข้าวหอมมะลิอัดถุงมาเลยนะฮะต่อไปครับอันนี้นะเป็นแกงเผ็ดไก่นะครับทุกคนโอเคแกะดูนะครับเดี๋ยวรู้เลย เปิดออกมามับเขาให้โอ้แกงเผ็ดไก่เป็นสีส้มๆนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองกินแกงเผ็ดไก่ดูกันนะครับ ตักขึ้นมาครับทุกคนว้าวประมาณนี้เลยเหมือนแกงเผ็ดทั่วไปนะทุกคนลองกินดู อุ้ยเอาอีกเอาอีก ทุกคนรสชาติมันก็ใช้ได้เลยนะมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับทุกคนว้าวอาจจะเป็นเพราะผมอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าครับทุกคนผมก็เลยคุ้นเคยกับอาหารไทยนะซึ่งผมก็คิดว่าอาหารไทยก็ไม่ได้แย่นะครับมันก็จัดว่าใช้ได้เลยทีเดียวโอเคตักข้าวขึ้นมานะฮะก็จะได้แบบนี้นะครับแกงเผ็ดกับข้าวนะ ถ้าถามผมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะสำหรับผมนะครับผมคิดว่ารสชาติก็ไม่ได้แย่นะแล้วรสชาติก็ไม่ได้ดีมากนะฮะสำหรับผมผมคิดว่ามันอยู่แบบ ค่อนข้างดีเลยครับก็คือมาทางดีมากนะ ก็ใช้ได้เลยทีเดียวทุกคนครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราตักแกงเผ็ดอันนี้มาฮะมากินกับข้าวนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะยากไปนิดนึงนะแต่ผมมีวิธีหนึ่งครับที่แบบกินแบบง่ายๆก็คือตักขึ้นมา ตักแกงเผ็ดเข้ามาขึ้นมานะครับยัดเข้าปากก่อน แล้วจากนั้นก็ตักข้าวขึ้นมายัดเข้าปาก ข้าวนี้ก็เป็นข้าวกับแกงเผ็ดก็ถือกันแล้ว ใครชอบเผ็ดๆกว่านี้นะฮะก็แกะพริกออกมาได้นะครับแกะพริกออกมาเลยแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ใส่ลงไปใส่ลงไปถ้าเกิดใครอยากได้ความเค็มเพิ่มนะฮะก็ใส่พริกน้ำปลาลงไปได้นะครับผมนี่แกะออกมาแล้วก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยเท่านี้น่าจะเพียงพอนะใส่เยอะเค็มนะครับไหนดูสิครับว่าใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็อันนี้ โอ้ตักขึ้นมาแล้วก็ ผมคิดว่ากินแบบไม่ต้องปรุงอะครับจะอร่อยกว่าแบบผมปรุงนะก็คือแบบผมใส่มั่วชิบหาย <laughs> ต่อไปครับมาปิดฉากกันด้วยการกินน้ำทั้งสองอย่างเลยแล้วกันน้ำเกลือแร่กับน้ำกาแฟนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกาแฟก่อนเลยแล้วกันนะมา น้ำกาแฟนะครับก็ออกรสชาติกาแฟแหละแต่ก็ออกหวานๆด้วยนะผมชอบหวานๆแบบพอดีเลยกาแฟก็รสชาติกลมกล่อมดีนะครับอ่ะน้ำเกลือแร่ดูที่จะเป็นยังไงนะครับ โอเคน้ำเกลือแร่นะครับแน่นอนก็เป็นรสชาติเค็มๆแล้วก็ส้มๆนะออกรสชาติเหมือนส้มนะครับอะไรแบบนี้โอเคครับสรุปโดยรวมๆแล้วนะฮะผมคิดว่าอาหาร MRE ของทหารไทยนะครับก็รสชาติก็ไม่ได้แย่เลยนะรสชาติมันแบบก็ไม่ได้ปานกลางด้วยนะฮะผมคิดว่าอยู่ในระดับปานกลางไปหาดีนะครับอันนี้คือแบบผมไม่ได้อวยประเทศตัวเองนะครับทุกคนคือแบบถ้ามันไม่แซ่บก็คือบอกว่าไม่แซ่บเลยนะฮะก็คือแบบผมอาจจะอยู่ประเทศไทยด้วยแล้วก็คุ้นเคยกับอาหารไทยหรือเปล่าครับมันก็เลยแบบรสชาติมันก็พอแบบอร่อยนะมันก็ใช้ได้เลยโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอาหาร MRE ของประเทศไหนเด็ดๆอีกนะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย